ผิดคอนเซปต์นะเนี่ย โอเคครับ ก็ได้กำไรไปทั้งหมดเกือบ สี่พัน บาทอีกนิดเดียวขาดตกนิดหน่อย ผมพอแล้วเดี๋ยวผมพอ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับนี่จะมารีวิวเกม Asgardian นะครับผมของค่าย พี จี นะครับหรือว่าชาวแอสการ์ดนั่นเองด้วยทุนทั้งหมดเจ็ดร้อยบาทครับเน่โอเค ก็นะครับ ไปกันเลย ก็นี้ผมเริ่มที่ bet ห้าบาทแล้วกันนะครับผม ทุนเจ็ดร้อยนะครับก็เกมเกมนี้นะครับเงื่อนไขในการเข้า scatter ก็คือ scatter สี่ตัวมั้งผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ซื้อได้ด้วยนะครับซื้อ free spin ได้ด้วยนะ ถือว่าเป็นเกมเกือบใหม่ครับเกมลองใหม่นะครับแต่ตอนนี้มีเกมใหม่มาเกมนึงแล้วนะชื่อเกมอะไรวะ Midas เออแต่อันนี้คือเกมลองใหม่ครับ เกมลองใหม่เข้าดีเสมอครับผมถ้ามีเกมใหม่มานะไอเกมที่มาก่อนหน้าเกมใหม่จะเข้าดี ผมเลยมาลองดูมันจะเข้าดีอย่างที่ผมพูดไหมนะครับเอาละครับเปลี่ยนเป็น Y ต่อครับได้ถังเบียร์ตอนนี้น่าจะคูณเก้าเข้าไปแล้วโอ้เก้าสิบบาทยังไหลต่อเนื่องอยู่ครับ สิบเอ็ดเข้าไปครับแบบนี้โอ้โหเฮ้ย big win นะเรียบร้อยครับรางวัลก้อนโตไปก่อนเลยนะจ๊ะ เออ เอาเรื่องครับเอาเรื่อง ถือว่าสวยงาม อ่าครับผมได้แก้วเบียร์ไปอีกครับ เหมือนเกมทอแหละนะชาวแอดการ์ดก็เหมือนทอแหละครับทุกคน ทอกระดอกครับ <laughs> ทอกระดอกเฉย <laughs> โอ้โหเฮ้ย คูณไม่หยุดเลยวะ เฮ้ยโอ้โหคูณโคตรเถื่อน คูณเถื่อนมากครับ อ่า คูณเถื่อนจัดเลยครับน้องๆ แป๊บเดียวครับบอกเลยว่าแป๊บเดียวเองตอนนี้เบ็ดเสร็จกำไรมาแปดแสนแล้วครับทุยล้อเล่นครับไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แต่ขึ้นมาเยอะเลยแหละนะสองร้อยเก้าสิบบาทเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องอยู่นะครับคนดี เอาครับไปต่อครับ free spin ยังไม่ทันเข้าเลยครับตอนนี้กำไรมาเบ็ดเสร็จเกือบ หนึ่งพัน แล้วนะแค่เกือบแค่เกือบ ไหลต่อไปแถวสามขอเป็น K ได้ปะ K ได้ไหมเอาได้ J ว่ะ ยังไงวะ แถวหน้าต้องเป็น J นะครับเพื่อไปต่อโอเคครับสวยครับ ก้อนเงินโอ้โหมาอีกคูณสิบสี่เข้าไปแล้วโอ้โหอะไรกันเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย คูณกระจายเลยครับทุกคน แถวหน้าขอคิวได้ไหม คิวมาจริงๆครับสมพรปากครับ แถวหน้าต้องเป็น J แล้วแหละ J ไม่มาว่ะได้อะไรวะ มันเหมือนเหมือนเป็นป่องอะ น่าจะเป็นป่องไว้พูดนะผมไม่รู้ว่าใช้คำว่าอะไรโทรโข่งเหรอหรือว่าแต่ <laughs> อ่าครับผมหน้ากากกับแก้วเบียร์แล้วก็สิบเต็มจอไปเลยครับช็อตนี้ ฮึบ โฮ ฮะ นั่นแหละครับแถวสองเป็น K ไปครับ ไหลไปยาวๆครับผม เออไหลไปยาวๆครับ โอเคครับแบบนี้ ไปฮะ เออต้องงั้น ชึบ เออไหลดีว่ะคือ free spin ไม่ต้องเข้าก็ได้นะถ้าไหลอย่างเงี้ยนะ อุ้ยสามร้อยกว่าบาทเลยเหรอ เอาเว้ย ก็ เรียบร้อยครับ เอาล่ะนี่ยังไม่ทันเปลี่ยน bet อะไรเลยนะครับทุกคนเข้าดีดี เอาเอาสิสงสัยวันนี้วันของผมนะแล้วก็บุพผนวกกับ pg กำลังจะจ่ายพอดีครับ ปล่อยแตกอ่ะเขาเรียกว่าช่วงปล่อยแตก ดูสิหน้ารางวัลก้อนโตโคตรเปลืองอ่ะ ใช้คำว่ารางวัลก้อนโตเปลืองมากเลย ชาร์จแบตให้หน่อยอ่ะ โอเคครับไปครับอ้าวยางครับ ไปเดี๋ยวขยับ bet กันหน่อยครับ เออต้องงั้นแหละ แถวสองของเป็น J โอ้ได้ Y ครับโอเคครับทุกคนคูณสิบเข้าไปแบบนี้โอ้สวยงามจัด สวยงามจัดๆเลย เออไหลครับ Y สองแถวสวยครับ คูณสิบสองเข้าไปโอ้โหแก้วเบียร์ครับแบบนี้คูณสิบสองอีกแล้ว เอาเรื่องอ่ะ เอาเรื่องจัด โอ้โห เจ็ดร้อยยี่สิบเฮ้ย free spin ยังไม่เห็นเลยทุกคนแต่เข้าโคตรดีเลยครับ เข้าดีมาก วันของผมแหละวันนี้วันของผมแหละ ก็เอากำไรสักเท่าไหร่ดีนะ สี่พันไป จะถึงหรือเปล่าวะเฮ้ยแต่มีแววถึงนะครับถ้าเข้าดีอย่างเงี้ยผมว่าถึงแน่ๆเลย เพราะตอนนี้ผมไปเสร็จกำไรไปเท่าไหร่แล้วเอามาเจ็ดร้อยอ่ะ เกือบสามพัน กำไรเกือบสามพัน เออมาแล้วครับ scatter อีกแค่ตัวเดียวครับ จะครบเงื่อนไข free spin ยังไงยังไง เรียบร้อยครับผมเข้าแล้วนะครับ <laughs> เข้าแล้วครับผมเอาเรื่องมาดิ มาครับ ฟืบไหลเข้าไปฮะ ได้เจครับผม อันนี้ตัวคูณเพิ่มทีละสองเลยนะ ข้างนอกเพิ่มทีละหนึ่งนะครับ อันนี้เพิ่มทีละสอง เก็บตัวคูณไปก่อน อ๋อ มันเก็บไม่ได้นี่หว่า ลืมไปครับ ได้ไปเทิร์นๆ โอ้โห free spin ไม่เอาดิ อย่าทำให้ผิดหวังดิ ข้างนอกเล่นเข้าอย่างดีเลยอะ ข้างนอกเข้าดีจนใจหายนะครับ ข้างใน โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอาเอาเอาหน่อย อย่าเพิ่งไปว่ามัน เจ ได้คิว ขอเจ ได้คิว คุณพระช่วย เอาครับ แก้วเบียร์แบบนี้ครับ คูณแปดเข้าไปครับ อ่ะ ได้อยู่ครับผม ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ เด้อ อย่าบอกว่าว่าลงซ้ำลงซ้อนอะ ฮึบแฮะโฮ ไม่ได้ครับ แต่ได้รางวัลก้อนโตไปแทนนะจ๊ะ สองร้อยเจ็ดสิบหกบาท อ่าครับ ได้ไปแค่สามร้อยสามสิบแปดบาทเองไม่ free spin แสดงว่ามันไหลข้างนอกดีนะ พอเข้าข้างในมันเลยได้น้อยนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้น เอาละครับ แก้ตัวอีกรอบนึงหรือเปล่า แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้เรียบร้อยครับผมได้แก้ตัวอีกรอบนึง อ่า อีกเจ็ดร้อยนะครับผม ผมจะได้กำไรหมด สี่พัน นะครับ หวังว่าน่าจะถึงนะครับ ไม่ได้ขอเยอะเลยนะ <laughs> เออ คูณไปก่อน เออ นั่นแหละครับ ไหลไปฮะ อ่าครับ ได้เจ๊แถวหน้าขอเป็นเหรียญเงินได้ไหม หรือแถวสองแก้วเบียร์ก็ได้ โอ้ยมาครับ เหรียญเงิน คูณสิบหกเข้าไปครับ เอาเรื่องเลยครับดอกนี้ จัดไป <laughs> นะครับ ทรโขง ไม่รู้จะเรียกอะไรครับ เรียกทรโขงไปก่อนครับ เพราะมันเอาไว้ เอาไว้พูดอะ ขยายเสียง เครื่องขยายเสียงเออ แต่มัน มัน มันอยู่ในยุคโบราณนะ ยุคแอดการ์ดแล้วนะ ได้สิบครับ สิบเป็นแก้วเบียร์ก็ได้ หรือว่าเครื่องขยายเสียงก็ได้ เอาสักอย่างหนึ่งอะ โอ้ ได้เหรียญเงินว่ะ มันผิดคอนเซปต์นะเนี่ย โอเคครับ ก็ได้กำไรไปทั้งหมดเกือบ สี่พัน บาท อีกนิดเดียวขาดตกนิดหน่อย ผมพอแล้ว เดี๋ยวผมพอดีกว่า นะ เดี๋ยวผมว่าผมจะเลิกแล้ว ช็อตนี้ก่อนดีกว่ามั้งค่อยเลิก ช็อตนี้ก่อนดีกว่ามั้งค่อยเลิก เออ โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปใช้เงินก่อนนะฮะใครที่ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้ะ